กระแสความร้อนแรงในวงการแบดมินตันชายเดี่ยวเอเชียช่วงนี้แทบจะหยุดไม่อยู่หลังจากผลงานอันยอดเยี่ยมของวิว เกียรติภูมิหรือวิว เกุลวุฒินักแบดมินตันมือหนึ่งของไทยที่โชว์ฟอร์มโหดเกินต้านในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติโดยเฉพาะการคว้าแชมป์ที่มาเลเซียซึ่งไม่เพียงสร้างความสะเทือนให้กับแฟนกีฬาไทยเท่านั้นแต่ยังทำให้คอมเมนต์จากแฟนแบดมินตันจีนในโลกออนไลน์ถล่มทลายชื่นชมปนหวั่นเกรงในความแข็งแกร่งความนิ่งและพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของนักกีฬาหนุ่มจากประเทศไทยจนสื่อจีนหลายสำนักออกมาฟันธงต่อ รองกันว่านี่อาจเป็นปีทองของแบดมินตันชายเดี่ยวไทยอย่างแท้จริง หลังเกมนัดชิงชนะเลิศที่มาเลเซียจบลงโลกโซเชียลมีเดียของจีนทั้งในเว่ยป๋อเว่ยซินและแพลตฟอร์มข่าวกีฬาต่างๆเต็มไปด้วยการพูดถึงชื่อของวิว เกุลวุฒิอย่างต่อเนื่องแฟนกีฬาจีนจำนวนมากยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าฟอร์มการเล่นของวิวในช่วงหลังนั้นน่ากลัวทั้งในแง่ของความเร็วความอึดความแม่นยำและที่สำคัญคือสภาพจิตใจในเกมใหญ่หลายคอมเมนต์ระบุว่าการเล่นของวิวดูนิ่งเกินวัยอ่านเกมขาดและไม่ตื่นสนามแม้ต้องเจอกับคู่แข่งระดับท็อปของโลกซึ่งเป็นคุณสมบัติของนักกีฬาที่พร้อมจะก้าวขึ้นเป็นตัวเต็งในทุกทัวร์นาเมนต์ สื่อกีฬาจีนหลายแห่งวิเคราะห์ตรงกันว่าความสำเร็จของวิวไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฟอร์มชั่วคราวแต่เป็นผลลัพธ์จากระบบการพัฒนานักกีฬาของไทยที่เริ่มเห็นผลชัดเจน โดยเฉพาะการปั้นนักแบดมินตันชายเดี่ยวอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับเยาวชนวิวเองเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เขาผ่านการแข่งขันระดับโลกมาตั้งแต่อายุยังน้อยสะสมประสบการณ์ทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้จนวันนี้เขากลายเป็นนักกีฬาที่มีความครบเครื่องทั้งด้านเทคนิคร่างกายและจิตใจ คอมเมนต์จากแฟนแบดมินตันจีนจำนวนไม่น้อยยอมรับว่าในอดีตพวกเขามักมองว่าไทยเด่นในประเภทหญิงเดี่ยวหรือหญิงคู่เป็นหลัก แต่ในช่วงไม่กี่ปีหลังชายเดี่ยวไทยเริ่มก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับแนวหน้าของโลกอย่างชัดเจนและวิวคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงนั้นหลายคนถึงกับเปรียบเทียบว่าสไตล์การเล่นของวิวมีความคล้ายผสมผสานระหว่างความเหนียวแน่นแบบญี่ปุ่นความดุดันแบบอินโดนีเซียและความฉลาดในการวางแผนแบบยุโรปซึ่งทำให้เขากลายเป็นคู่แข่งที่รับมือยากมาก สื่อจีนยังชี้ให้เห็นว่าแชมป์ที่มาเลเซียมีความหมายมากกว่าถ้วยรางวัลเพราะมันสะท้อนถึงความมั่นใจและความต่อเนื่องของฟอร์มการเล่นวิวไม่ได้ชนะเพราะคู่แข่งพลาดแต่ชนะเพราะเขาคุมเกมได้แทบตลอดทั้งแมตช์ไม่ว่าจะเป็นการดวลแรลลี่ยาวการบุกหน้าเน็ต หรือการรับลูกตบหนักๆเขาสามารถรักษาคุณภาพของเกมได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นสิ่งที่นักกีฬาระดับแชมป์โลกต้องมี อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสื่อจีนคือเรื่องสภาพจิตใจในช่วงแต้มสำคัญหลายบทวิเคราะห์ระบุว่าวิวแทบไม่แสดงอาการลนลานให้เห็นแม้จะถูกไล่คะแนนหรือเจอสถานการณ์กดดันเขายังคงเล่นตามแผนใช้ความอดทนรอจังหวะและเลือกเล่นลูกที่ปลอดภัยแต่ได้ผลนี่คือเหตุผลที่ทำให้คู่แข่งหลายคนเริ่มรู้สึกกดดันตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มเกมเพราะรู้ดีว่าหากพลาดเพียงเล็กน้อยวิวจะลงโทษทันที เสียงสะท้อนจากแฟนแบดมินตันจีนยังมองไปไกลกว่านั้นหลายคนเชื่อว่า หากวิวรักษาฟอร์มและสภาพร่างกายได้ดีเขามีศักยภาพมากพอที่จะก้าวขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งมือหนึ่งของโลกในอนาคตอันใกล้และอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ดุลอำนาจในแบดมินตันชายเดี่ยวโลกเปลี่ยนไปจากที่เคยถูกครอบงำโดยจีนญี่ปุ่นและเดนมาร์กมาเป็นยุคที่ไทยมีบทบาทมากขึ้นอย่างชัดเจน สื่อจีนบางสำนักถึงกับใช้คำว่า ยุคใหม่ของแบดมินตันชายเดี่ยวไทย โดยมองว่าความสำเร็จของวิวจะเป็นแรงบันดาลใจให้นักกีฬารุ่นน้อง และทำให้สมาคมแบดมินตันไทย กล้าลงทุนและพัฒนาระบบมากขึ้น เมื่อมีนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ ในระดับสูงจะช่วยยกระดับความเชื่อมั่นทั้งภายในประเทศ และในสายตานานาชาติ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความต่อเนื่องของความสำเร็จ อีกมุมหนึ่งที่ถูกพูดถึงคือการเตรียมตัวและทีมงานเบื้องหลังของวิวสื่อจีน ให้เครดิตกับโค้ชและทีมสนับสนุนที่วางแผนการซ้อม และการลงแข่งขันอย่างเป็นระบบไม่เร่งใช้งานหนักเกินไปและเลือกทัวร์นาเมนต์ที่เหมาะสม ในการเก็บคะแนนและประสบการณ์ทำให้วิวสามารถรักษาความสดของร่างกาย และพัฒนาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องนี่เป็นแนวคิดแบบมืออาชีพที่หลายชาติ เริ่มให้ความสำคัญมากขึ้น เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดสื่อจีน จึงฟันธงตรงกันว่าปีนี้อาจเป็นปีทองของแบดมินตันชายเดี่ยวไทย ไม่ใช่แค่เพราะแชมป์ที่มาเลเซียแต่เพราะสัญญาหลายอย่างบ่งบอกถึงความพร้อมในระยะยาวทั้งตัวนักกีฬาระบบการฝึกซ้อม และความเชื่อมั่นในตัวเองของนักกีฬาไทย หากไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน และยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้แบบนี้ไทย อาจกลายเป็นหนึ่งในชาติหลักของแบดมินตันชายเดี่ยวโลกในไม่ช้า สำหรับแฟนกีฬาไทยกระแสชื่นชมจากสื่อและแฟนจีน ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันว่าผลงานของวิวไม่ได้ถูกมองข้ามในเวทีโลกตรงกันข้ามเขากำลังถูกจับตามอง ในฐานะคู่แข่งที่ใครก็ประมาทไม่ได้อีกต่อไปเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่จากสิ่งที่เห็นในปัจจุบันวิว เกุลวุฒิได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีศักยภาพมากพอจะยืนหยัดในระดับสูงสุดของวงการและอาจเป็นกำลังสำคัญ ที่พาแบดมินตันชายเดี่ยวไทยก้าวเข้าสู่ยุคทองอย่างที่สื่อจีน คาดการไว้จริงๆ